นะครับนี่คือการเปิดกาชาตัวละครอย่างเดลโลนแดงบวก
自分の運命が
คือเกมมันอัปเดตมา
気になりますか？
บ่ายสองกว่าๆซึ่งไม่คิดว่ามันจะตรงเวลา <laughs> ไอเราก็นึกว่า เอ๊ะ มันต้องเลื่อนแน่ๆเลย แต่ไม่เลื่อน ก็กดสิ กดเลย เนี่ย กดไปเลย ไปรีบมาหน่อยก็ได้มั้ง โอ้สงสัยโดนหนึ่งสี่หนึ่งแน่นอน นาย เราสามแปด ครับ กดทีละหนึ่งดีกว่า มามามา กดทีละหนึ่ง กดทีละหนึ่ง โลโลเดี๋ยวดูกัน เดี๋ยวดูกัน ใช่ใช่ไหม เดี๋ยวโลใช่ไหม เดี๋ยวโลนะ ปากให้ เดี๋ยวโล เชื่อมต่ออุปกรณ์ใหม่ <laughs> คือผมอัปเดตในมือถืออยู่เดี๋ยวรอแป๊บนึง เออกลับกลับกลับมาแล้วกลับมาแล้วโอเค มามามาได้ละนะการตีช่วยละ
自分の運命が気になりますか？
เดี๋ยวโลนะ เดี๋ยวยืนยัน เดี๋ยวโลน อย่าดูแอนิเมชั่นเฉยว่ามันเฟี้ยวงอกขนาดไหน ขับอะไรวะเนี่ย มา
俺たちの再会を邪魔する者は全て切るのみ。俺は絶対に止まらない。
โอเคเรียบร้อยสำหรับมัชชุราชแห่งอเวชีเดลโลนนั่นเอง แล้วก็ ก็เก็บไปก่อนแล้วกัน ไหนขอดูโฉมหน้าพรีเดลหน่อยดิ อยู่ไหนวะ หาไม่เจอ ระดับ
勝手にしろ。
เอาที่สบายใจวะ มีคุยกับใครบ้างอะ เรนไหม
私に任せて。
ไม่มีแฮะ อีวาน
この手です。
เหมือนจะไม่มีเลยนะ มิลคีเหรอ
今だけは協力してやろう。
ไม่ใช่ ไม่มีเลยอะ โอ้ มาโดดเดี่ยว ก็นี่คือเดโลนล่างชุดเกราะนะ ก่อนล่างล่างถอดเสื้อมันจะมีขาอยู่ในตรงนี้ คือเข้าเกมมามันจะให้
アイテムを交換しないといけない。
รับจดหมายให้นี่มา เนี่ย อะไรช็อกโกแลตเดโลดอะ ซึ่งเอามาซื้อพวกนี้ได้ ก็จะซื้ออะไรก็แล้วแต่เลย แล้วก็ ไอ แต่วันเลนไทน์เนี่ย ก็แจกช็อกโกแลต แล้วความหยาบคายคือ <laughs> มันแจกตอน ในกิจกรรมนี้ด้วย ซึ่งปกติมันจะให้ อันนี้มาแต่นู่นสี่สองนู่นแหละ <laughs> ก็แต่ก็มันน่าจะหาง่ายขึ้นแล้วมั้ง แต่ส่วนตัวก็ยากดีแหละ งั้นก็เดี๋ยวจะปั้นเดลโลนก่อนแล้วกัน นะ ยังไงก็ต้องเราเราก็ต้องเล่นอยู่แล้วว่าเอาไว้ลงเรดกิล เพราะว่า มันดี ที่สี่โอเค โอเคแค่นี้แหละ เปิดเสร็จแล้ว เดี๋ยวค่อยปั้นต่อแล้วกันนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ